เอาวีระคาร์เซอร์วิสครับ อ่าวันนี้มาอีกคันหนึ่งคันนะครับโตโยต้าวีโก้อาการ ABS ทำงานไวครับมาจากราชบุรีเดี๋ยวเรามาทดสอบขับดู อันนี้ยังไม่ซ่อมนะเพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวมา test ดูนะครับทำงานไวยังไงนะครับวีระคาร์เซอร์วิส อาการเบรกใกล้จะหยุด สะท้านมาที่เท้า อันนี้เลขไมล์สี่แสนเจ็ดอ่ะ อ่ะทดสอบดู อ่ะไปเลย อ่ะเบรก อ่ะได้ยินไหม อ่ะอีกที เบรก เสียงเบา แต่ว่าทำนะอ่ะเดี๋ยวฟังข้างล่างดู ต้องขอโทษขอขออภัยด้วยครับอ่ะเห็นรองเท้าอ่ะไม่เดี๋ยวจะฟังเสียงอ่ะเบรก อ่ะมาแล้วเห็นไหมเอาใหม่ ออกตัว อ่ะเบรก อ่าได้ยินไหมครับนะเสียงเบาๆบางๆ นะครับตอนนี้ อีกทีเบรก อ่าได้ยินแล้วเนาะ อ่ะเอาอีกที เอาชัดๆเลยอ่ะ อ่ะเบรก อ่าโอเค ทราบแล้วเปลี่ยนนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสเดี๋ยวจัดการนะครับอ่าเบรก อ่า ได้ยินกันเนาะอ่าได้ยินกันแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวจัดการให้งานด่วนงานไวรอรับได้เลยนะครับอาการนี้หายขาดแน่นอนนะครับ สำหรับท่านที่ยังหา นะครับ อาการ ABS ทำงานไวนะครับเบรกใกล้จะหยุดสะท้านขึ้นมาที่เท้านะครับ สำหรับท่านที่ยังหาที่ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่เจอซ่อมไม่จบนะครับมาได้วีระคาร์เซอร์วิส จัดการให้ครับ นั่งรอไม่นานนะใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียว นะครับ หายขาดแน่นอนนะครับ ABS ทำงานไวอาเบรก อ่ะ <laughs> อ่ะนะครับ อ่ะอันนี้มาจากราชบุรีนะครับมาอีกหนึ่งคันโตโยต้าวีโก้นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะท่านใดประสบปัญหานะครับ ABS ทำงานไวนะครับ สำหรับท่านที่ยังหาที่ซ่อม ไม่ได้นะครับที่ซ่อมไม่จบซ่อมไม่หายนะครับ ถ้าหาได้ก็ซ่อมกันไปนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้นะครับยังหาที่ซ่อมที่จบไม่ได้นะครับ ก็มาได้วีระคาร์เซอร์วิสครับ รับจบนะรับซ่อมรับจบอาการ ABS ทำงานไวนะครับ หายขาดแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนั่งรอรับได้เลยนะครับเบรก อ่ะเดี๋ยวจัดการให้ครับ